เราอยู่ในเกมสร้างอาณาจักรมดนะครับ คอยเก็บอาหารแล้วก็ ต่อสู้กับ แมลงตัวอื่นๆ เดี๋ยวเล่นโหมดฝึกสอนกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรังของเรานะครับ มีมดนางพญาอยู่แล้วก็มดงาน3ตัว เราสร้างมดขนของ การจะสร้างมดแต่ละตัวเนี่ยต้องใช้เห็ดนะครับ ใช้อาหาร นางพญาก็ออกไข่ละ กำลังฟักนะครับ มดขนของตัวแรกของเราก็ออกมาแล้ว ไปเก็บเห็ดนะครับ ตอนนี้เห็ดข้างนอกหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้เราเก็บ เราต้องสร้างมดสำรวจ เอาไปเปิดหมอกนะครับ หาแหล่งอาหารใหม่ มดนักสำรวจเราก็ออกไปเปิดหมอกนะครับ เจอเห็ดดอกใหม่ ต่อไปจะเป็นโหมดก่อสร้างนะครับ เราขุดดินเพิ่มใช่ไหม เราจะแบ่งออกเป็น2ห้องนะครับ เขาให้เราสร้าง ที่เก็บอาหารนะครับ 3ช่อง เราเจอรังผึ้งนะครับ ต้องสร้างทหารก่อน มันเป็นค่ายทหารนะครับ เราสร้าง มดงานเพิ่มได้ไหม ตอนนี้ยังไม่มีให้เราสร้างมดงานนะครับ มีแค่มดขนของกับ มดสำรวจ เราสามารถสร้างมดจู่โจมได้แล้ว ใช้เห็ด 19 นะครับ เห็ดเราพอไหม มี 13 ข้างนอกมีให้เราเก็บอยู่ มดงานก็จะเอาอาหารนะครับมาป้อนนางพญา เพื่อให้นางพญาเนี่ยออกไข่นะครับ แล้วก็จะฟักตัวเป็น มดจู่โจมนะครับ มดทหาร เดี๋ยวเราจะไปโจมตีผึ้งกัน มาแล้ว1ตัว ครบแล้วนะครับ4ตัว นางพญาผึ้ง เรียบร้อยนะครับ ก็จบการฝึกสอนไปแล้ว ตอนนี้มีทั้งหมด3ด่านนะครับที่เปิดให้เราเล่น หลังๆนี้ต้องรออัปเดตนะครับ เกมเพิ่งเปิดด้วยนะ มีความยากความง่ายนะครับ อยู่ที่ระดับปกติแล้วก็ระดับยาก เล่นปกติไปก่อน ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ